แซ่บมากินได้ค่ะเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา ทำ ขนมไข่นกกระทานะครับ อันดับแรกนะครับเราจะนึ่งมันก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะนำมันที่เรานึ่งนะครับ มาบดให้ละเอียดนะครับ แต่ก็ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ พอหยาบๆนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะร้อนหน่อยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า มันจะเย็นนะครับ หลังจากที่เรา ทำให้มันบดเริ่มบดแล้วนะครับ เราก็จะนำแป้งมาใส่นะครับ จะเป็นแป้งมันสำปะหลังนะครับ ขนาด 400 กรัมนะครับ ต่อมัน 500 กรัมนะครับ สัดส่วนนี้ปรับได้ตามใจแต่ละคนเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะคลุกให้เข้ากันนะครับ น้ำตาลนะครับ 200 ถึง 300 กรัมครับ อันนี้ใส่ประมาณ 300 กรัมครับ ก็ไม่หวานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ชอบหวาน เพราะว่ามันจะมีความหวานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ หลังจากนั้นก็คลุกให้เข้ากันนะครับ ไปเรื่อยๆ ต่อมานะครับ ผงฟูนะครับ ก็ใส่นิดนึงนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ เดี๋ยวมันจะแข็งนะครับ ต่อไปนะครับกะทินะครับ ค่อยๆหยอดนะครับ ค่อยๆหยอดแล้วก็คนไปด้วยนะครับ หรือใครจะใช้มือก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้ อันนี้เราทำกินเองนะครับ เลยไม่ได้ แบบพิถีพิถันมากเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นการทำครั้งแรกด้วยนะครับ ก็หยอดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะ ได้เนื้อแป้งที่เราต้องการนะครับ คือไม่ต้องใส่ทีเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลวเดี๋ยวมันจะปั้นเป็นก้อนไม่ได้นะครับ อันนี้ใช้มือนะครับ เพราะว่า มันต้องนวดแป้งไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ ก็นวดไปเรื่อยๆครับ ขั้นตอนนี้ก็จะปวดแขนหน่อยนะครับ เพราะว่า ต้องใช้กำลังมือในการนวดนะครับ ก็เติมกะทิไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้นะครับคือแป้งก็ได้แล้วนะครับ เราก็จะเอาประมาณนี้นะครับ ไม่เหลวจนเกินไปแล้วก็ไม่ อะไรล่ะ ไม่ให้มันขาดน้ำจนเกินไปครับ อันนี้ครับคือแป้งที่ได้ที่แล้วนะครับ ไม่ต้องพักแป้งหรืออะไรนะครับ อันนี้ก็ โรยแป้ง ทอดกรอบนะครับ อันนี้ใช้เป็นแป้งโกกินะครับ บริเวณถาดนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะนำมา วางนะครับ ไม่ให้มันติดกันนะครับ ก็เริ่มปั้นแล้วนะครับ อันนี้ขนาดไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกยากนะครับ แล้วก็ต้องไม่ต้องเล็กมากเลยนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่ามันจะปั้นยากนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ในการปั้นแต่ละลูกนะครับ อันนี้นะครับคือหลังจากที่เราปั้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเขย่าเขย่านิดนึงนะครับ โอ้โห งดงามมากนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เตรียมน้ำมันนะครับ ไม่ต้องไฟแรงนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ เพราะว่ามันจะไหม้ครับ เริ่มทอดครับ น้ำมันใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้น้ำมันเราจะหมด เราไม่ได้ไปซื้อนะครับ ใช้พอมันฟูขึ้นมานะครับ ให้ใช้ตะหลิวนะครับทำแบบนี้นะครับ วนๆอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไข่นกกระทาหรือไข่เต่านะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ กรอบมากนะครับ อันนี้คือเสียงกรอบมาก สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็การติดตามนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย